การโหลด Windows มาติดตั้งเองโดยใช้เครื่องมือของ Microsoft สิ่งที่ต้องมี หนึ่ง อินเทอร์เน็ตแรงๆ สอง คอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่อง สเปคเท่าไหร่ก็ได้ สาม ยู เอส บี Flash Drive ขั้นต่ำแปดกิก เอาล่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย ขั้นตอนแรกเสียบ Flash Drive เข้าไปในคอมพิวเตอร์ เปิด This พี ซี หรือ My Computer ใน Windows เวอร์ชันเก่าๆ เคลียร์พื้นที่ของ Flash Drive โดยการ Format อย่าลืมติ๊ก Quick Format ด้วยล่ะ Start เลย โอเค เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วเข้าไปโหลดเครื่องมือที่เว็บ Microsoft ถ้าขี้เกียจพิมพ์ลิงก์อยู่ด้านล่าง ดาวน์โหลดเครื่องมือทันที เลือก save อื้อเรียบร้อย Show in folder โอ้ไม่ต้องมาสนใจอันนี้นะ เปิด Media Creation Tool ขึ้นมา Yes ส่วนหน้าเว็บหมดประโยชน์แล้วปิดไป รอสักครู่มันกำลังเตรียมพร้อมอยู่ เอาละกด accept ไป มันถามว่าเราอยากจะทำอะไร หนึ่ง อัปเกรดคอมเครื่องนี้ สอง สร้างตัวติดตั้งสำหรับ ยู เอส บี Flash Drive ดี วี ดี หรือสร้างไฟล์ ไอ เอส โอ เพื่อใช้สำหรับคอมเครื่องอื่น ในกรณีของเราให้เลือกอันที่สอง ต่อไป เลือกภาษาและ Edition ที่เราต้องการ ที่ติ๊กไว้คือการเลือกที่เอาไว้ใช้กับคอมเครื่องนี้ แต่เราจะไม่ใช้ ติ๊กออก เลือกภาษาไม่ต้องมาสนใจ Edition ของ Windows อ่าทำไมมันมีแค่นั้นเดียว ทำไมไม่มี Edition อื่นเลยวะ เออช่างมัน บิตของ Windows จะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือจะเลือกเป็น Both คือ สอง อย่าง เอาไปอย่างเดียวก็พอ ประหยัดพื้นที่แฟลชไดรฟ์ Next เลือกรูปแบบการติดตั้ง จะติดตั้งผ่าน ยู เอส บี Flash Drive หรือจะทำเป็นไฟล์ ไอ เอส โอ เพื่อ write ลงแผ่น ดี วี ดี เลือก ยู เอส บี Flash Drive ในกรณีของเรา Next เลือก ยู เอส บี Flash Drive ที่เราต้องการจะลง Windows ไปในนั้น ในกรณีของผมคือ Drive K Next เลย แล้วก็รอ เสร็จแล้วแฟลชไดรฟ์ของเราพร้อมสำหรับการติดตั้งแล้ว กด finish เลยอื้อภายในของแฟลชไดรฟ์ของเราก็จะเป็นแบบนี้ มีไฟล์ตัวติดตั้ง Windows เรียบร้อย ทีนี้การติดตั้งก็ให้ไป บูสต์ในหน้า BIOS เอา แค่นี้แหละ บาย